เคยสังเกตตัวเองบ้างไหมครับว่าเวลาทำงานแต่ละชิ้นนั้น เหมือนจะสำเร็จ แต่ก็ไม่สำเร็จติดขัดนู่นติดขัดนี่อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าสาเหตุหนึ่งนะครับที่ เราคิดไม่ถึงก็คือว่า บางครั้งเราไปบนบานศาลกล่าวไว้ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะองค์ไหนก็ตามและเราลืม บางครั้งก็ลืมจริงๆบางครั้งก็ตั้งใจลืม ลืมจริงๆก็คือว่าบนไปแล้วแล้วก็ได้ตามที่บนตามที่ขอแต่มันนานมากจนลืมไปแล้วว่าเราบน อันที่สอง เช่นกันนานมาแล้วเหมือนกัน แต่เราก็มาได้สิ่งที่เราขอเราก็คิดว่าเราได้มาเองไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบน บางคนก็บนแล้วแล้วก็ได้มาแล้วแต่ลืมไปว่าบนเรื่องอะไรเพราะมันเป็นเวลานานมากๆสิ่งนี้จึงเป็นอุปสรรค สำหรับเรา การที่จะแก้ไข ปัญหานี้ก็คือ แก้บนครับ แก้บนยังไงล่ะในเมื่อเราไม่รู้ว่าเราบนอะไรไปบ้างเราไม่รู้ว่าเราบนกับใครบ้าง วิธีแก้บน ตามที่ผมจะแนะนำก็คือ แก้บนโดยที่ไม่ต้องรู้เรื่องหรอกครับ ว่าเราบนกับใคร เราบนเรื่องอะไร เราแก้บนเรื่องอะไร สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า กำหนดวัน นะครับ แล้วก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียน ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นผลไม้อาหารคาวไม่ต้อง แล้วก็เป็นน้ำนะครับแล้วก็ทำพิธีแล้วก็จุดธูป365 ดอกครับ การที่จุดธูป365 ดอกไม่ได้จุดทีเดียวนะครับเพราะมันจะเป็นกรรมใหญ่มากเราก็แบ่งจุด แบ่งเป็น5 กอง 10 กองจดให้ครบ365แล้วก็ปักไว้ในกระถาง แล้วก็ถวาย ของที่แก้บนแล้วก็ ตั้งนะโมแล้วก็ท่อง คาถาสวดมนต์ก็คือการชุมนุมเทวดาเชิญเทพเจ้าทั้งหมด ที่อยู่ในจักรวาล ลงมานะครับแล้วก็ แก้บน โดยแก้บนแบบรวมๆนะว่า สิ่งที่ข้าพเจ้านั้นได้เคยบนไว้ ไม่ว่าจะกับเทพเจ้าองค์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะบนเรื่องอะไรก็ตาม ก็ขอให้เทพเจ้าทุกองค์ ที่ข้าพเจ้าเคยบนไว้มารับรู้รับทราบ ขอให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานในการแก้บนครั้งนี้ แล้วก็ รอ จนให้ธูปหมด วิธีการก็ต้องก่อนเที่ยงนะครับ ตั้งแต่ตะวันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ เรื่อยไป ก่อนเที่ยง พิธีกรรมก็ต้องอยู่กลางแจ้งนะครับ อย่าอยู่ในชายคาอย่าอยู่ในใต้ต้นไม้ นะครับแล้วผมก็รับรองว่าสิ่งนี้ จะเป็นวิธีที่ แก้บนย้อนหลัง ได้ดีที่สุด แล้วชีวิตของพวกเราทุกคนนั้น เวลาทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ โดยไม่ติดขัดไม่ค้างคา เชื่อผมนะครับ มีศรัทธา และทำตามที่ผมบอก สำเร็จทุกหลัก จากกริชมูเตลูผมกริชพลเดชวิสัยครับ